สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะไม้ครูนะครับ เป็นพญานาคทั้งตัวนะครับ ความยาวอยู่ 60 เซนนะครับ มาดูรายละเอียดใบหน้าก่อนนะครับ นี่นะครับ แกะเป็นนาคนะครับ มาดูนะครับ พญานาคราชนะครับ มาดูครับไล่ลงมาครับนี่ครับขดเกลียว ขดเกลียวลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ จนถึงหางนะครับ เป็นหางเลยนะครับ ตัวขดเกลียวเป็นด้ามจับนะครับ ตัวนี้จะเป็นพยุงดำนะครับ พยุงแก่นดำนะครับ ไม้พยุงแก่นดำ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันมาได้ครับที่เบอร์ 0821378166 หรือทาง ID ไลน์ก็ 0821378166 หรือทางเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าร้านสยามพุทธานะครับ ก็จะพบนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ช่างทำเองเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ